มา แดดล่มแล้วไปออกไปเล่นได้ นี่วันนี้ใส่เสื้อรอด้วย <laughs> อาโค <laughs> อาโค โอ้โห อาโคมา โอ้นิ่งเลยนะ วันนี้ก็ จะใส่เสื้อหล่อๆหน่อย เออ เอาไปเอา ไป อย่าไปไกลอย่าไปไกลตอนเย็นๆมีหมามาหลายตัว เออเดี๋ยวแม่จับไม่ทัน เออ ใส่เสื้อหล่อวะเฮ้ย มาโชว์ตัวใกล้ๆสิ เอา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  โอ้ยหล่อๆมาเล่นใกล้ๆนี่มาเร็ว อืม เออ มานี่มา เออ มา โอ้โหหล่อจริงๆอืมอืมอืม ไปไหนอีกเอาวิ่งวิ่ง เออเออเออวีไอวีไอมา โอ้โห หล่อครับ หล่อที่สุดเลยหุ้ยไอ้หล่อ หล่อให้แม่เก่าไอ้ยิ้มหวานยิ้มแฉ่งอ่ะฮะ เด็กดี <laughs> ดีนะฝนยังไม่ตกนะมาเล่นได้ โชว์หล่อสิ สุดหล่อ สุดหล่อเรากลับบ้านกันหรือยัง ฮะ ไปยัง โอ้ หล่อจังเลยเนี่ยไปะ สุดหล่อ อืมกินหญ้าก่อน โอ้ สุดหล่อไว้กินหญ้าก่อนได้เหรอ อ่า เออ กล้องก็อยู่ทางนี้เวียนหัวหมดนี้ <laughs> เข้าบ้านเลย เออถูกหลังสักทีเนี่ยฮะ เออเดี๋ยวแม่เปิดประตูก่อน เอาใจเย็นๆอีแม่ล็อกบ้านเอาเอาขึ้นได้ไหมเอาขึ้นอึบอึบ ฮึบเอาฮึบโอ้โหอีแม่ต้องช่วยใช่ไหม มันสูงไปฮึบเอาฮึบเอาขึ้นได้ป่ะอึบอ่าอีแม่เปิดประตูอันยังไม่เปิดประตู เอาเข้าบ้าน บ้านเลย เออ เออไปเข้ากรงเลยเข้ากรง เข้ากรงเนี่ยยายทำอะไรน่ะ นี่เข้ากรงทางไหนอย่ามั่วทางนี้ประตูอะ น่ะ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  จะมุดใต้กรงไงเนี่ยฮะ เออเอาอึ๊บเอาช่วยดันตูดเอาอ่าขอโทษเหยียบเชือก ถึงบ้านแหละ